Angel Channel ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ๆของแก้มพีชค่ะ
สุดคุ้มสุดคุ้มค่ะสุดคุ้มเขาบอกจ่ายแล้วค่ะมีเธอมีเธอขอบคุณค่ะ
จ่ายแล้วค่ะมีเธอ อืม
มีเธอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าก่อนขอบคุณจ้า จ้าก่อน
ไม่แต่อยากจะบอกครับว่าจริงๆเนี่ยของที่ขอลดราคามาเป็นของที่ขายดีเนาะติด
ยิ้มเลย
top อยู่ตอนนี้ก็
อืม
ใช่ในไลน์นี้
คือ ก็เลยก็เลยขอลดราคาให้อีกเพราะรู้ว่าทุกคนใช้ได้จริงๆ
เขาติดแฟนพี่ไหนมั้ง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเขาเห็นหน้าพอเห็นจะไปเราร้องไห้เลย
ใช่ แต่หนูเริ่มติด
ใครเหรอ ไม่จริงเนี่ยดูนะดูนะ
จ่าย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 
ไปไหน
ไปดูว่าร้องไห้ไหมไง
เขาไม่ได้หมายถึงอันนี้เขาหมายถึงว่าเขาติดพี่เพื่อนพี่สาวไหน
เอาล้อล้อล้อ
คุณไปไหน อ๋อ
กลับมาแล้วค่ะอ่ะ
แล้วค่ะมีเธอมาก
จ่ายจ่ายจ่าย
จ่ายตังค์ยังคะ
มีเธอ happy เลยอ่ะ
จ่ายตังค์ยัง
ได้เดิน
แล้วมีเธอจับผมแน่นมากแล้วเจ็บแล้วด้วยเนี่ย
จ่าย จ่ายจ่ายจ่าย
เป็นเหมือนไอเนี้ยพี่พีคการ์ตูนที่เป็นเชฟอะ
สวัสดีรอบห้องเลยนะคะ
แล้วจะ
ซื้อห่อใหญ่แล้วกำลังอยากได้เขาบอก
ใช่แล้วราคานี้นะจริงๆมีแค่ในโอ้โหมีเธอเจ็บแล้ว
อืม ขอบคุณนะค
จิก
เริ่ม
ะ
หัวพี่พี
เจ็บแล้ว ดูดูช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จ้าจ้า
ถูกกว่าลังอีก
ช่วยหน่อย
จ้าจ้า
ขอบคุณนะคะพี่เธอขอบคุณค่
โอเคช่วยอุ้มโอปะโอปะ
ชอบชอบ
ะ
โอเค อุ้มอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
มีเธอตกอะไรลูก
โอ้ยเดี๋ยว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 
วันนี้มีเซเลบมีเธอ
ไอ้ดู
ต้องอุ้มเหรอ
ค่ะ ลูกค้าก็เลยใจดีให้
อุ้มยังไงอะช่วยหน่อยช่วยหน่อย
flash sale อยู่เรื่อยๆเลยค่ะ
อ่า
พี่ผมอุ้ม
มีเธอ
สั่งแล้วค่ะตะกร้าสิบสี่ขอบคุณค่
เอาน้องลงก่อนเอาน้องลง
มีเธอมาหาป้าไหม
ะ
อ่าอะไรเอาน้องลงเลย
มา
มองแต่ป้าปูคนเดียว
อาจ๋อจังจัง
ปวดอะไรป้าปู
โอ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย
เกาะแน่นมาก
พี่โคล่า พี่โคล่าสวัสดี
เดี๋ยวนะตะกร้า
ตอนนี้ไหนตะกร้าไหนขึ้นตอนนี้
โอ้
ตะกร้าหมดหรือยัง
ตะกร้านี้แหละฮอตแล้วจริงๆช่วยจ่ายเงินหน่อยนะครับแปดสิบเจ็ดบ้านแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
เอ้า
จ้าค่ะ
ใครเอาของผมไปอ๋อยังอยู่
นี่มาแล้ว
อืม
ราคามันเด้งแล้วนะรีบๆจ่ายเงินนะครับ
ยิ้มกับพี่เขาเหรอดูยิ้มเลยขนาดนั้น แล้วก็ชากคอป้าทำไมอะลูก จ้าจ้า
โอเค
เดี๋ยว
อะไรอะมีเธออย่างที่บอกนะครับว่าไม่
สำลีจัมโบ้
ไม่เวียนไม่เวียนให้นะไม่เวียนให้แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาของที่ทำ flash sale ให้เฉพาะของที่ใช้แล้วมั่นใจมากว่าราคาดีมากคือหมายความว่า ไปซื้อที่ห้างก็ไม่ได้ราคานี้ไปซื้อร้านสะดวกซื้อก็ไม่ได้ราคานี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาราคาให้แต่ว่าไม่ไม่วนนะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เราปักหมุดตัวนี้อยู่เนาะตัวแปดสิบแผ่นซึ่งราคาดีมากตกห่อละแปดสิบเอ็ดบาทเท่านั้น
บิวไปอ้อนพ่อไปอ้อนแม่ที่ไหนแล้วอะ
ไม่รู้เอ้าเมื่อกี้คุยอยู่เลย
ตกตกห่อละแปดสิบเอ็ดบาทที
อ้อน
หาย
เนี้ย
แม่อยากได้อะไรกัน
ไปสองคน ใคร
ไอ้บิว
หายกันไปสองคน
ใครใครจะเอาอ่ะกด
เขาอ้อนแม่เขาอ้อนแม่ไปไหนละ
ไม่คุณผู้หญิงเข้าบ้านแล้ว
กดแล้วจ่ายเงินหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะไม่เวียนกลับแล้วก็
อ๋อเอ้าแล้วแม่บอกว่าจะกิน
ไม่กินแล้วมั้งเพราะว่าเขาก็เขาน่าจะหิวแล้วเหมือนกัน
พอเราไม่เวียนอะราคามันจะกลับไปที่เดิมเนาะ
เขากินหนังไก่จะหมดแล้วเมื่อกี้แม่
เขาบอกว่าเค็มพอกินหนังไก่เสร็จเค็ม
กิน แต่ว่ากินจะหมดแล้วนะ
ใช่อย่างนั้นแหละ พี่พีทพี่พีทอยู่ก่อน
ค่ะ
ชอบ
ไอตัวทิชชู่เปียกเนี่ยให้แค่ร้อยบ้านเนาะอยากให้หน่อยเดียว
ไหนเอาอันนี้
ไอตัวทิชชู่เปียกแพ็คใหญ่เนี่ยให้แค่ร้อยบ้านตอนนี้มีคนกดไปแล้วเก้าสิบเอ็ดบ้านนะครับใครจะเอา
รีบกดเลยนะคะ รีบกดเลย
รีบกด
ราคาดี
เพราะว่าได้ได้ราคานี้แค่ในไลน์นะคะ
ต้องเอาที่นะอันนี้ออกไปหน่อย
ตรงไหนปะปูต้องยืนตรงนี้ละค่ะเขามอง
นี่ขอให้จริงๆนะครับ
จ้าจ้าแล้ว
ได้ราคานี้แค่ในไลน์นะคะ
คือจะบอกว่าทีมที่เขาทำราคาเขาเปิดดูทุนให้เลยนะ ว่าเขาทำได้แค่ไหนคือราคาที่ขอให้คือราคาที่ดีจริงๆนะครับวันนี้
มันร้องป๊อกป๊อก เออเราชอบ มีเธอซิ่งมากเลยลูก
จ่ายค่ะจ่ายจ่ายค่ะบอกใจจ่าย
แต่จ่าย
ใครใครกดไปช่วยจ่ายเงินให้ด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจ่ายมา สิบแปด บ้านเองอ่ะ
ชอบพี่ปู
ใจใจ
ถูกคนอีกแล้วลูก บอกค่ะผู้อ่านหน้าให้หนูหน่อยค่ะ ถูกคนค่ะ
ใจจ่าย
ตอนนี้ฮอต เก้าสิบห้า นะครับ ใครที่กดไปอ่ะ จ่ายเงินให้ด้วยนะครับ จ่ายเงินให้ด้วยเนาะ
เนี่ยว่าเขาทำงานดีมาก
ทำงานดีมาก
จริง
แปลกละเขาทำงานดีมากเลย
ไหนยิ้มหวานนะยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
ค่ะโอเค
นะ
ชอบค่ะ
เดี๋ยวนะเราเราจะไม่เวียนนะครับใครที่
ปูอยู่ตรงนี้
ยิ้มหวาน
เราเหมือนพูดคนละเรื่องใน
ลูกค้าต้องรีบ
ตรงนี้มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้
นะ
ลูกค้าจ่าย
เครื่องสำอางได้ดีเลย
ยิ้มหวานให้ดูค่ะ
อ่า
ใช่ไหมคะ
โอเค เดี๋ยวนะ
มีเธออย่างกับตุ๊กตา
เก้าสิบเจ็ด บ้านคนที่กดไปอะครับ เราให้แค่ร้อยบ้านนะเหลืออีกสามบ้านถ้ากดใส่ตะกร้าจ่ายเงินให้ด้วยนะครับ เพราะว่าคนอื่นกดไม่ได้เนาะแล้วของมันจะหมดครับ
ไปไหนไม่ได้ละปะปูต้องอยู่ตรงเนี้ย
ยาสีฟันคืนได้ค่ะยาสีฟันเมื่อกี้มีเธอลองทำ
กลืนได้นะ ของเด็กกลืนได้อยู่แล้ว
อร่อยด้วยนะ อร่อยด้วยเมื่อกี้ชิมแล้ว
ใช้ได้ตั้งแต่หกเดือนเลย แต่ลูกค้าตอนนี้ในตะกร้าเป็นทิชชู่เปียกนะคะ กดก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวรอ
จะหมด flash sale แล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะเอาเราจะเอาทิชชู่ลงแล้วเราจะเอาสำลีขึ้นให้นะ
นะคะ คือถ้าใครกดแล้วอย่าลืมจ่ายตังค์นะ
พรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วมีเธอ
มีเธอแกน่ารักเกินเขาบอก
จริงจริง
จะบอกว่าเดี๋ยวพอเอาสำลีขึ้นให้เราก็จะไม่เวียนเนาะตอนนี้พยายามจะเอาของที่ทุกคนใช้ได้แล้วก็ อย่างที่บอกของเขามีคุณภาพนะครับ ของเขามีคุณภาพจริงๆนะเพราะมันเป็นของเด็กแล้วมันออร์แกนิก
ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย
ปะปูต้องยืนตรงเนี้ยแหละ
จริง
เอออ่ะจ่ายจ่าย
ก็ทุกคนดูมีเธอแล้วช่วยจ่ายเงินด้วยนะครับ
ๆพี่เธอบอกจ่ายจ่ายค่ะ
มีเธอบอกใจใจ
จ่ายจ่ายค่ะ
ตอนนี้เพิ่งจ่ายไป สิบเก้า บ้านเองครับ
ใจใจ